ห็นกันสดๆหน้าไลฟ์เลยอ่ะเดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้แอดมินน้องมิวหน่อย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมอบหมายกระสอบนี้ให้แอดมินมิวรีวิวได้เลยนะคะน้องน้องน้องรูนตัดได้เลยค่ะลูกค้า
โอ้ ตัดได้เลยค่ะน้อง
แน่นๆเลยแน่นๆเลยลูกค้า กระสอบร้อยโลเลยลูกค้าจ๋า รุ่นนี้จัดโปรโมชั่นด้วยวันนี้น้องๆเลือกแต่รายการจัดโปรโมชั่นมาให้ทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
รุ่นนี้ปกติ สี่พันห้าร้อย ไหมหรือ สี่พันเก้าร้อย
สี่พันห้าร้อยบาทค่ะ
สี่พันห้าร้อย ใช่ไหมจัดโปรโม
ใช่
จริงๆต้องบอกว่ารุ่นเนี้ยเคยอยู่ประมาณห้าพันกว่าด้วยแม่
ชั่นใช่ไหม มันเคยอยู่ ห้าพันเก้าร้อย รุ่นนี้เคยขาย ห้าพันเก้าร้อย นะแม่เหมาะมากเลยสำหรับหน้าหนาวนี้น้องมิวเลือกมาได้ถูกสเต็ปถูกใจแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวมอบหมายให้แอดมินมิวเป็นคนรีวิวให้วันนี้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแอดมินมิวนะคะ
แอดมินม
วันนี้จะมาเปิดกระสอบเอ่อรหัส
ิว
เค อาร์ ศูนย์หกสอง เอช นะคะ น้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลค่ะ เป็นงานชุดสเวตเตอร์ออกกำลังกายค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ อันนี้ตัวแรกนะคะ ค่ะ ตัวแรกนะคะเป็นกางเกงค่ะ งานตัวนี้นะคะ
รุ่นนี้ รวมเสื้อกางเกงเนาะ
อ่าใช่ค่ะ งานนี้รุ่นนี้นะคะ จะรวมเสื้อกับกางเกงนะคะอ่าลูกค้าก็ต้องไปลุ้นนะคะ ว่าจะมีเสื้อหรือกางเกงออกมากกว่ากันค่ะ
อ
จำนวนตัวประมาณสองร้อยห้าสิบตัวนะคะ
ืม
กระสอบนี้ ก็จะมีขาไปนะคะ อย่างอันนี้เป็นกางเกงค่ะ ขาสามส่วนค่ะ แล้วก็กระสอบล็อตนี้นะคะ จะเป็นกระสอบล็อตเซลล์ค่ะ ก็จะเป็นกระสอบเป็นแตกนะคะ ก็เลยเป็นสินค้าโปรโมชั่นราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แล้วก็ลูกรีวิวนะคะ มีส่วนลดสามร้อยด้วยค่ะ ก็จะเป็น สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะลูกค้า
อ่าให้เรียกว่าทำการบ้านมาดี ข้อมูลแน่นเปรี้ยนะลูกค้าจ๋ากระสอบรุ่นนี้เหมือนที่น้องมิวแจ้งไปนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ
จากปกติ สี่พันห้าร้อย บาทแต่ล็อตนี้เป็นล็อตที่มันมีกระสอบแตกนิดหน่อยนะลูกเนาะเป็นกระสอบมีแตกมีชำรุดอะไรเงี้ยนะคะลูกค้าขาแต่สินค้าไม่เหมือนที่น้องมิวรีวิวเลยยังใหม่สวยเนาะมิวเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
ใหม่สวยปกติหน้ามิวดูลังเลตอนนี้บอกใหม่ใหม่ใหม่สวย
สวยมากค่ะ แฟชั่น <laughs> มาอันนี้ดูแบรนด์
อันนี้มันเป็นแฟชั่นแต่งขาด
อ่า
ใช่
มันเป็นแฟชั่น
เดี๋ยวใส่หุ่นเลยใส่หุ่นเดี๋ยวใส่หุ่นให้ดูข้างหลัง
ตกใจ
รุ่นนี้เลยจัดโปรโมชั่นค่ะลูกค้าจ๋าเหลือเพียงสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ใช่
บาทนะคะแล้วก็มีส่วนลดด้วยใช่ไหมแอดมิว
ใช่ค่ะ ส่วนลดสามร้อยสำหรับลูกรีวิวนะคะ ลูกนี้
อ่า
เหลือเพียงสองพันหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นใครถูกใจกระสอบที่แอดมินมิวรีวิวนะสามารถ
ใครก็ได้ ใช่ค่ะ
ซี เอฟ มาได้เลยลูกค้า
ใช่ค่ะ
สไตล์สเวตเตอร์เกาหลี
เกาหลีใช่ค่ะ สวยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ เฉลี่ยต้นทุนตก ถ้า สองพันเก้าร้อย จะตกอยู่ที่ตัวละ สิบสอง บาทค่ะ ถ้าลูกค้ารับรีวิว สองพันหกร้อย ก็จะไม่ถึง สิบสอง บาทนะคะ ต่อตัวค่ะ
ถูกมาก
สามารถทำกำไรได้เยอะนะคะ เพราะว่าอย่างกางเกงสเวตเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ ก็ขายตัวละ ถ้าขั้นต่ำเลยก็ แปดสิบ บาทนะคะ ลูกค้า
อ่า
ถ้าคัดแบรนด์หัวผ้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทำราคาเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่ากระสอบนี้นะคะ ก็จะเป็นงานรวมหัวกลางแล้วก็หางผ้าค่ะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าไปคัดตามแบรนด์หรืออะไรต่างๆอย่างนี้นะคะ ก็จะเพิ่มมูลค่าค่ะ ได้กำไรเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะลูกค้า
อ่า
อันนี้แบรนด์อะไรเอ่ย
ไลฟ์ดีแบบนี้ต้องได้ไลฟ์ตลอดไปแล้วล่ะ ไลฟ์ดีแบบนี้ต้องได้ไลฟ์ตลอดไปแล้วล่ะข้อมูลแน่นเปรี้ยเลย
ไกลเลยซื้อได้พัก
อันนี้ใกล้ใกล้โดนเฉดหัวแล้วแอดพลอยใกล้โดนแล้ว แอดพลอยใกล้จะโดนเฉดหัวแล้ว
แล้วก็ สเวตเตอร์กระสอบนี้นะคะเหมาะช่วงหน้าหนาวค่ะ ตอนนี้เริ่มหนาวแล้วนะคะ ลูกค้า
ใส่เป็นงานขายเป็นงานหน้าหนาวก็ได้เนาะขายเป็นงานเขาเรียกว่าแฟชั่นก็ได้ใช่ไหมมิว
นี่ค่ะใส่ ใช่ค่ะ แฟชั่นก็ได้ใช่ช่วงนี้กำลังมีเทรนอ่าลุค
ออกกำลังกายก็ได้นะ
airport look ค่ะ เป็นชุดใส่ขึ้นเครื่องนะคะ
นี่
ลูกค้า ก็จะเป็นชุดเซตชุดวอร์มอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ขึ้นเครื่องสบายเวลานั่งเครื่องนานๆนะคะ หกถึงแปดชั่วโมงไปเที่ยวต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกนี้แอบ spoil แล้วว่าใครอยาก F รีวิว F เพราะว่าเห็นแบรนด์พิเศษแล้ว
อ่า
อ่ะมา
อันนี้
ใคร ใคร F
อันนี้หรือเปล่านะ
F เออจะหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันหรอ
อันนี้หรือเปล่านะ
เฮ้ย มีไปเหรอ
อันนี้ป้าไม่มีป้าย <laughs>
เพราะปกติเกาหลีแบรนด์นี้ออกเยอะนะ
สุพรีมจะออกเย่อะของเกาหลีนะแม
ใช มี่เบนหรือเปล่านะ
หาป้ายไม่เจอลูกค้า
เอาไปจับเซตได้เนอะมิวมิวเนอะ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นเสื้อกางเกงที่มีสีสันคล้ายๆกัน หรือว่าโทนสีคล้ายกันลูกค้าสามารถจับเซ็ตขายได้นะคะ
อ่า
ราคาเซ็ตจะอยู่ประมาณสามร้อยกว่าบาทขึ้นไปค่ะ ถ้าเป็นแบรนด์ก็จะเพิ่มราคาขึ้นไปอีกค่ะ
อ่า
มีอันนี้เป็นฮูดค่ะ
ใครนะคะที่หางานแบบประมาณนี้อยู่สามารถทำแบบที่น้องมิวแนะนำได้เลยนะสามารถเอาไปจับเซตได้นะแม่แม่โทนสีที่ใกล้เคียงกันเนี่ย
ใช่ค่ะ อุ้ยอันนี้แฟชั่นผูกเอว นี่ค่ะ อันนี้จับเซตอย่างนี้ได้เลย
อ่า
สามร้อยห้าสิบบาทค่ะเซตนี้ลูกค้า อุ้ย
อุ้ย อันนี้ชนะเลิศ
อุ้ยได้นะ
คริสต์มาสนะคะ
สวยโอ้
ลุก
ที่
oversize ด้วย
จะมี ที่เลอะนะคะ ตรงกระสอบแตกนิดนึงประมาณนี้ค่ะ สามารถซักออกได้นะคะ ลูกค้า
ปกติแต่ถ้าถ้ากระสอบแตกมันจะแตกแค่รอบๆน้องมิวเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เออแม่
ก็จะมีตัวเปิดเลยประมาณ ห้าถึงสิบ ตัวประมาณนี้ค่ะ
ใช่แต่ว่าราคาเซลล์เท่าไหร่แม่เกือบห้าสิบเปอร์
ใช่ค่ะ อุ้ยตัวนี้เหรอ
เซลล์ให้แบบเกือบห้าสิบเปอร์เลย
ตัวนี้แบรนด์อะไรเหมือนจะเป็นแบรนด์เลยไม่แน่ใจ
เป็นคอปกด้วย เออ
สวยด้วย
งานแบบ outdoor
หล่อเท่
แบรนด์แบรนด์เกาหลีประมาณนี้
ใช่
ประมาณกี่ตัวนะ
อ่ากระสอบนี้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตัวค่ะ
อืม
อันนี้สามารถอันนี้ใส่คลุมขับรถได้ค่ะ คลุมกันแดดขับรถตอนเช้า
ประมาณนี้
กันแดดกันลมได้
อุ๊ยไนกี้ค่ะ
กันหนาวก็ได้
เขาจะเป็นรุ่นที่ผสมทั้งเสื้อแล้วก็กางเกงเนาะ
สีโทนนี้ กางเกงใช่ค่ะแล้วก็มีแจ็คเก็ตด้วย
เออ แต่ว่าจะเป็นผ้าสเวตเตอร์ทั้งหมดเลยนะคะรวมหมดเลยลูกค้าไม่ต้องเขาเรียกว่าซื้อกระสอบเดียวแล้วจบนะแม่นะไม่ต้องซื้อแบบว่าสเวตเตอร์กระสอบหนึ่งกางเกงอีกกระสอบหนึ่งโอ้ยทุน
ค่ะ โอ้ อุ๊ยอันนี้เท่ ใช่ อันนี้ก็เหมาะกับการเริ่มต้นขายนะคะเพราะมันรวมทั้งเสื้อทั้งกางเกงลูกค้าไม่ต้องไปซื้อกระสอบแยกกันแล้วเอามาจับเซ็ตหรืออะไรอย่างเงี้ย
และประเด็นคือราคาเท่าไหร่จ๊ะ
สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับลูกรีวิวนี้ค่ะ
เออแล้วลูกใหม่อ่ะลูกใหม่ราคาเท่าไหร่ดี
ลูกใหม่สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ลูกค้า
เท่านั้นเอง
คุ้มที่เอาที่จะคุ้มอันนี้เป็นสเวตเตอร์ที่ราคาถูกที่สุดของเราแล้วนะคะ
คุ้ม อืมอุ้ยนี่เดซเต้เดซเต้
งานนี้ นี่
เออแม่งานสเวตเตอร์นะแม่ซักรีดให้เรียบร้อยเลยซักรีดให้ดีเลยเนี่ยแบรนด์มีออกเดซเต้
อุ้ยสี อันนี้แบรนด์อะไรอ่ะ
ไนกี้อาดิดาสงาน half zip วัยรุ่นนี่
สวย
half zip วัยรุ่นตำหนิงานเซลล์อาจจะแบบว่า
ใช่
ไม่ได้สวยทุกตัวนะแม่นะแต่ว่าลุ้นตัวหัว
โอ้ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
หัวปังๆแล้วแล้วจบเลย ลุ้นตัวหัวหัวปังๆแล้วจบเลยอุ๊ยแม่
มีป้ายไหม
Supreme อีกแล้วนะคะออกตัวที่สองแล้วเนาะ
อันนี้ ใช่ค่ะ
ออกเป็นกางเกงตัวที่สองแล้วตัวก่อนหน้านี้ก็สวย
อู้ อันนี้อะไรอ่ะ
เนี่ยเป็น feel แบบ dress dress sweater
ไซส์ oversize
แนวมินิมอลนี่ look airport look เหมือนกันแก
ใช่ค่ะ
ใส่คู่กับผ้าใบได้จริงๆงานมันสวยไม่สวยยื่นขึ้นอยู่กับลูกค้าไปขายแบบไหนด้วยนะน้องนะ
ได้ ใช่ค่ะ
อุ๊ยเคสวิตจ้า เกาหลีแบรนด์เยอะอยู่แล้วแล้วเขาจะเป็นแบรนด์แบบเนี่ยเจ้าพ่อแบรนด์ street งานเกาหลีลูกค้านะคะเอามาจัดโปรโมชั่นเหลือเท่าไหร่นะ
อันนี้แบรนด์อะไรอ่ะ โปรโมชั่น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
เท่านั้นเอง
โอ
เนี่ยลูกค้า
้ น่ารัก
รับเราเลน half zip นี่
ค่ะ
งาน fleece ขนแกะมีออกด้วย
อันนี้เหมือนที่มันเป็นในซีรีส์เลยอะสีเนี้ย
นะคะ
อ๋อสควิดเกมใช่ไหม
Squid Game เออ
จำไม่ค่อยได้สวย
อันนี้ถึง
อุ้ย
ถึงครึ่งกระสอบยังเจออะไรโอ้โหงานปัก
เท่มาก แบรนด์อะไร
อ่ะซูมซูมซูม
ซูมให้หน่อยค่ะ
ซูมเลยเนี่ยแม่งานงานกระสอบแตกอ่ะมันมีเลอะแค่รอบๆสิบตัวยี่สิบตัวเท่านั้นเปิดที่เหลืองานข้างในกระสอบยังฉ่ำเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วราคาถูกด้วยนี่ลูกค้าพิมพ์มาด้วยจ้ะว่าสวยมากราคาถูกด้วย
แบงแบงจีนค่ะใช่ค่ะงานใหม่มากนะคะไม่มีตำหนิเยอะ
จริง
นอกจากตรงที่เป็นรอบๆกระสอบข้างนอก
แค่นั้นเองที่เปื้อนเลอะเนาะลูกค้าที่อุดหนุนงานกระสอบแตกอะสบายใจได้ว่าพี่จ๋าแตกเลอะแค่รอบนอกงานชั้นผ้าข้างในยังเลิมๆนะคะยังเดิมๆยังเดิมๆตำหนิปกติเราจะตีให้อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์จ้าน้องมิว
ใช่ ลูกค้าไป ได้ เอ่อตำหนิอยู่ที่หนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะลูกค้า
จ้ะนะคะหนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่พอเป็นกระสอบแตกอย่างเงี้ยอาจจะมีมักรอบๆสักสิบยี่สิบตัวเพิ่มไปนิดหน่อยนะคะลูกค้าอุ้ย
ใช่ค่ะ อันนี้ยูนิโคค่ะ
เลิศอ่ะมาแจ้งค่าส่งบ้างน้องน้องน้องมิว
ตัวนี้อะไร ค่าส่งนะคะเริ่มต้นที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ก็จะมีส่งทั่วประเทศนะคะแล้วก็ค่าส่งภาคเหนือภาคอีสานนะคะจะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ภาคใต้ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะลูกค้า
ใช่
ต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้านนะคะลาวพม่าก็มีส่งเหมือนกันนะคะลูกค้าสนใจสามารถสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้หลังบ้านนะคะ
ครับผม
อู้อันนี้เกาหลีเวอร์
เนาะแบรนด์เกาหลีจะเป็นประมาณเนี้ยลูกค้าเจียร์โน
ไป อุ้ย คู่คู่มันอยู่ไหนคู่มันอยู่ไหน
สุพรีมเว้ย เออ
คู่มันอยู่ไหนหาคู่ให้หน่อยค่ะอุ้ยอันนี้อะไร
จับคู่ได้
สวยมาก สวยมาก สวยมากเลยค่ะ
เนี่ยเหมือนด้านหลังพอคัดขึ้นไม้ขึ้นหุ่นแล้วสวยมาก เดี๋ยวแขวนให้เต็มราวเลยลูกค้าอันนี้จัดโปรโมชั่นวันนี้น้องๆเอางานโปรโมชั่นมา
จะโชว์รวม ค่ะ ใช่ค่ะ
เปิดให้ดูทั้งนั้นเลยนะลูกค้านะตัวแรก เอฟ เจ หกร้อยนะ
แล้วก็
ที่น้องแบมรีวิวนะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทแล้วก็ต่อด้วยงานที่สองตัวนี้น้องมิวน้องมิวนะคะแอดมินน้องใหม่นะลูกค้าเจอมาหน้าร้านก็ทักทายน้องๆได้นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะน้องมิวก็เอางานโปรโมชั่นเหมือนกัน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะเอาไป
เก้าสิบเก้าบาทค่ะ อุ้ยตัวนี้สีม่วงน่ารัก
นะคะขายกันช่วงนี้ลูกค้าเน้นงานถูกเน้นงานลงตลาดแบบราคาแบบทุนทุนหลักสิบอะลูกค้าทุนตัวละสิบบาท
ใช่ ใช่ สับ
ประมาณเนี้ยห้าบาทสิบบาทเอาไปขายกำไรเน้นๆลูกค้านี่
ตัวนี้ก็สวย
นะคะน้องๆเอางานมาเปิดให้ดูนะแนวแฟชั่น street มากของเกาหลีอะลูกค้าอุ้ย
ลูกค้า อุ้ยเสื้อ อันนี้ก็จับอันนี้อาดิดาส
สามแถบสามแถบอาดิดาส
อาดิดาสค่ะ
แม่แม่ดูอยู่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสนใจ F รีวิวของน้องมิวได้หรือเอาลูกใหม่ไหม
ใช่ ลูกใหม่ถ้าลูกค้าสนใจลูกใหม่ก็
เอาลูกใหม่ก็ได้
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
เนาะนี่ Discovery เนี่ยเกาหลีแท้ Supreme ป้ายไม่ป้ายไปลุ้นกันนะลูกค้านะ
โคลัมเบียค่ะ อันนี้โคลัมเบีย
เออโคลัมเบียเนี่ยแบรนด์งานเกาหลีจะออกโซนประมาณนี้เลยลูกค้านะคะใครสนใจอยากจะซื้อไปเยอะๆก็ได้นะซื้อไปเยอะแล้วเอาไปคัดเนาะน้องมิวเนาะ
แบรนด์ใหม่ อันนี้ ใช่ เอาไปคัดขายได้ค่ะ
ไปคัดเลยแม่ตัวเสียช่างมันเอาตัวสวยๆขายเลยร้อยร้อยทั้งร้าน
นี่ ใช่ อ่า
นะคะร้อยร้อยทั้งร้านได้เลยจ้ะนะคะอ่ะดูงานมาตอนนี้ประมาณครึ่งกระสอบแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
สวยไหมสวยไหม
ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถ F รีวิวได้เลยนะคะตอนนี้ลดราคาเหลือ
อืม
สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ อุ้ยสีม่วงอันนี้สวยอ่ะ
สีแฟชั่นด้วย เออ
สวยมาก
จำนวนตัวก็ได้เยอะนะลูกค้าเฉลี่ยมาแล้วก็ประมาณ
ใช่ สองร้อยห้าสิบตัวค่ะประมาณ
เท่านั้นเลยเท่านั้นเลยนะคะกางเกงสายฝอเนี่ยได้นะใช่ไหม
ใช่ ใช่กางเกงสายฝอใส่กับเสื้อขอบอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
เออ เออ
ผู้ชายก็ใส่แล้วก็เป็นแจ็คเก็ตอย่างนี้ก็เท่แต่งตัวแนว street อย่างนี้นะคะ
เออจะขายแบบยกเซ็ตก็ได้หรือจะไปแยกเสื้อกางเกงคนละราคาก็ได้เนาะ
ใช่ ถ้าเป็นสเวตเตอร์ก็จะตกอยู่ที่ประมาณร้อย up
สีสวยอะ วิวิวิช่วยแขวนไม้ก็ได้เอาสีสีขึ้นมาเลยวิแบ็กยักษ์
อุ้ย ฮาซิปตัวนี้สวย อันนี้เป็นเซตได้อีกแล้วนะ
อืม
กางเกงไปไหนแล้ว
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่สเวตเตอร์จะออกเป็น
อุ้ยโค้กโคคาโคล่าค่ะ
สเวตเตอร์จะออกเป็นแบบคอกลมเนาะใช่ไหมอุ้ยโคคาโคล่าป้ายไหมงานป้ายไหมแบมลองเช็คป้ายเช็คคอเลย
ค่ะ พี่กิ่งจับให้หน่อย
สวยอะ
เซต
ที่ลูกค้าเห็นคืองานที่จัดโปรโมชั่นเซลล์อยู่ตอนนี้นะคะ เหลือกระสอบละ
ใช่
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแม่
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เป็นงานชุดสเวตเตอร์แบบนี้เลยก็คือมีทั้งเสื้อมีทั้งกางเกง
เสร็จแล้ว
อาจจะไม่ได้เป็นคู่กันเนาะแต่ว่าเอาไปจับเซตได้
ใช่ค่ะ ใช่
หรือลูกค้าจะแยกขายก็ได้ เป็นเสื้อราวหนึ่ง
กางเกงราวหนึ่งก็ได้ค่ะ
เออคนละราคาได้เลยนะคะ ใครสนใจรับรีวิววันนี้ลูกที่น้องน้องมิวโชว์อยู่นะลูกค้า มีส่วนลดพิเศษให้อีกสามร้อยบาทนะคะ
สามร้อยบาทค่ะ
เอ อ
อุ๊ย อะไรเอ่ย
ตอนนี้คืออุ๊ยอุ๊ยกันหมดเลยเจอแต่แบรนด์
<laughs> รีบอกค่ะ
อ่า นะคะ เหลือลดสามร้อยเหลือสองพันหกร้อยเก้าสิบเก้านะคะแม่
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ค่าส่งจ่ายเองตอนรับของได้เลยนะคะ
ใช่ เลยค่ะอุ๊ย
หรือถ้ามารับเองหน้าร้านก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแล้วค่ะนะคะ
ก็ ใช่ค่ะ อุ๊ย อันนี้คือสีแดง
อือหือสวยมาก
อุ๊ยตัวนี้สวยมากค่ะ
อันเนี้ยสองร้อยห้าสิบตัวนี้สองห้าเก้าซักอบรีดให้พร้อม
อันนี้เป็นติดเสื้อเยอะ
นะคะ
แขนสั้น
นิดนึงแต่เป็นผ้าสเวตเตอร์เนาะผ้าแบบ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกผ้าสำลีผ้าเก็บปลาอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าจะเป็นประมาณนี้
ผ้าสเวตเตอร์น่ะ ใช่ ใหม่มากตัวนี้
เออ ใครสนใจเดี๋ยวตามไป
สามร้อยเก้าสิบ
F หลังบ้านได้นะแม่
อุ๊ย
ตามไป F หลังบ้านหรือหรือเปิดเจอตัวตัวปังๆหน้าไลน์นะมาลุ้นพร้อมๆกันแม่
อันนี้ตัวอะไร ตัวอะไรเอ่ย รู้จัก
สวย สวยลูกนี้มีเสื้อยืดให้ด้วยนี่
ดู
แต่ว่าเป็นสกูปี้ดูป้ายไหม
ป้าย
ป้ายไหม เออ เป็นงานแฟชั่นนะ
อันนี้ฮันนิสค่ะ
ฮาเนสค่ะ
โปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าสนใจรีบ เอฟ นะคะ ตัวนี้สินค้ามีเหลืออยู่ในสต็อกแค่ สิบสี่ กระสอบค่ะ
จะหมดแล้วด้วย
ใช่ เริ่มหนาวแล้วด้วยนะคะ
เออ
งาน ใส่ได้
อากาศ อากาศเย็นๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าสั่งไปอีสานไปเหนือได้ บ้านไหนขายหรือว่าลูกค้าไหนที่ขายออนไลน์งานแนวกันหนาวกันหนาวเนาะเออ
ขายออนไลน์ก็ได้ ขายงานในเฟซ TikTok ไอ จี อย่างนี้ก็ได้นะคะ
ได้เหมือนกัน
เคยเห็นตัวสเวตเตอร์ตัวละร้อยแปดสิบบาทนี้นะคะ ลูกค้าทำกำไรได้เยอะนะคะ อันนี้
นี่ ซักรีดเลยเนาะ
ใช
เอาไปซักรีดเพิ่มแม่นะคะตัวนี้ทำได้
่ แล้วก็คัดแบรนด์ได้ค่ะ
อันนี้เป็นงานจากที่ไหนจ๊ะ
อ่า ป้าย เค อาร์ งานจากเกาหลีนะคะ ลูกค้า อันนี้เป็นแจ็คเก็ต
อุ้ยเป็นแจ็คเก็ตซิปหน้าด้วยนะคะ
ใช่ ใหม่มาก
อุ้ยลูกค้า ใครที่รองาน อุ้ยหืมเคาะก่อนแป๊บนึง เอ็น บี เอ ค่ะ กางเกงก็ออกเป็นกางเกงแบบสายฝ่อสเวตเตอร์
ใช่สเวตเตอร์ผ้าหนัก
นะคะอุ้ยสวยมากงานปักสวยสวยสวย
พี่กิ่งรบกวนโชว์หน่อย
นะคะโชว์ได้เลยโชว์ได้เลยโชว์ด้านข้างงานปักนี้มันอ่านว่าอะไรไม่รู้ลูกค้าแต่ว่าสวย
อันนี้ก็ผ้าหนัก
นะคะแล้วก็อย่างสเวตเตอร์ลูกค้าก็คัดเป็นแนวพวกสเวตเตอร์คอกลมเกาหลีอย่างนี้ก็ได้แม่
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไปซื้อหลายลูกซื้อลูกเดียวจบเลยเนาะมิวเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะลูกค้าที่เริ่มต้นอยากลองขายก็น่าสนใจนะคะเพราะว่าราคาไม่แรงมาก
เราไม่ต้องซื้อหลายลูก
ใช่มันมีงานรวม
ลูกเดียวสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใช่ค่ะ
จบให้ใช้คำว่า สามพัน มีทอนนะคะลูกค้าสามพัน
ใช่ สามพันมีทอน
มีทอนของจริงอันนี้แม่ขาย ตัวละสามสิบ ห้าสิบ หกสิบ สองตัวร้อยยังกำไรเลยอ่ะ
ใช่ถ้าเคยลองคำนวณแล้วถ้าขายตัวละห้าสิบบาทก็ได้ถึงสองหมื่นเอ้ยหมื่นสองพันห้าร้อยค่ะลูกค้า
เออ นะทุน สามพัน แม่กำไรกำไรหมื่น
ใช
ว่าไงนะคะลูกค้าสนใจก็เดี๋ยวตามน้องมิวไป
่
เซฟ หลังบ้านกันได้เดี๋ยวให้น้องมิวโชว์ด้านหลังในราวนิดนึงคุณแม่
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะลูกค้า
นะคะอันนี้จริงๆงานสวยๆอ่ะวัยรุ่นวัยรุ่นอ่ะในกระสอบลูกนี้ยังมีอีกเยอะมากนะคะใครอยากปังๆซื้อลูกใหม่ไปคัดได้
นี่ค่ะ แขวนราวแล้วสวยนะคะลูกค้า
วู้สวยมาก
ตัวนี้ก็สองร้อยห้าสิบได้อยู่
ได้สบายๆ
นี่ค่ะ เอฟเลยค่ะตัวละสองร้อยค่ะลูกค้างานใหม่
นะคะ เออซ้อมเป็นแม่ค้าปีกให้ให้ลูกค้านะ
กางเกงวอร์มตัวละอันนี้ตัวละแปดสิบ
สตาคาโก้เอ้ย
ร้อยยี่สิบอุ้ยมันมีซิปด้วย
ร้อย เออมีกระเป๋าข้างด้วย
อันนี้สองร้อยค่ะลูกค้า
เอาไปเลย
แอดมินมือขอสองร้อยนะคะอันนี้ขอสามร้อยห้าสิบค่ะ
<laughs> อ่า
อันนี้ขอสองร้อยค่ะลูกค้า
แบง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 
สวย นี่ค่ะประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้ลูกค้าใครเก็ตแล้วนะว่างานรวม
อุ๊ย ใช่
ชุดออกกำลังกายชุดสเวตเตอร์เป็นประมาณไหน เค อาร์ ศูนย์หกสอง
นี่
เอช นะลูกค้านะ
สีชมพูอันนี้สีสันนะคะลูกค้า
อู้อันนี้เป็นเซตสีสัน
ใช่อันนี้ก็
โปรโมชั่นยกสอบเขาจะได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงหนีเหมือนที่น้องมิวโชว์
นี่ ฝากหน่อยค่ะใช่
มีทั้งเสื้อสเวตเตอร์คอกลม
แล้วก็มีฮูดด้วยค่ะ
เอ อจากเกาหลี
ใช่ค่ะจากเกาหลีก็เป็นงานแนวแฟชั่นนะคะ
อันนี้ ใช่เน้นแฟชั่นแต่แบรนด์ก็มีออกเนาะ
ไม่ตกเทรนด์ใช่ค่ะทั้งแบรนด์ทั้งแฟชั่นรวมกันค่ะสีม่วง
เออสวยๆเลยแม่นะคะราคาเท่าไหร่นะ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะลูกรีวิวเหลือสองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า
วู้
บาทนะคะลูกค้าอันนี้สีใหม่มาก
สวยมากด้วยนะคะลูกค้าใครอยากได้ลูกรีวิวนะ
อ่านี่สีเขียว
เอฟ ลูกรีวิวหน้าไลน์ได้เลย
ใช่ค่ะ
นะคะส่วนใครอยากได้กระสอบใหม่ก็ทักไปหลังบ้านได้อู้ขอดูไอตัวขนขนสีครีมได้ไหมขนขนสีครีมแม่เนี่ยมันออกสเวตเตอร์งานเกาหลีสวยนะ
สวยเนาะ ใช่ ได้ ใช่
นะคะราคา สามพัน มีทอนแม่ค่าส่งไปจ่ายแยกตอนรับของน้องอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าถ้าสนใจสามารถ
ประมาณนี้
เอฟ ตามที่หลังได้นะคะหลังบ้านค่ะ
โอเคค่ะ มาลูกค้าอันนี้น้องมิวนะคะพาชมงานชุดสเวตเตอร์ออกกำลังกายแล้วเดี๋ยวเรา